ผัดพริกน้ำมันหอยเห็ดผึ้งหวานจ้าทุกคน จ้ามื้อนี้ นี่จ้าเห็ดผึ้งหวานจ้าเห็ดผึ้งหวาน อันนี้ก็ดอกพันใหญ่เนาะจ้านี่เห็ดผึ้งหวาน จ้ามื้อนี้เก็บ เอาแค่นี้นะจ้าอีกตะกร้าหนึ่งคือ เอาให้ผีเพิ่นไปนะจ้าไปเก็บม่วนๆซื่อๆนะจ้าผีเพิ่นสิเอา เก็บไว้ต้มแล้วไปให้ ให้ญาตินะจ้าตัวเองก็เก็บมาแค่นี้เด้อจ้า เอาแค่นี้นะจ๊ะไม่ให้กับเขา
จ้าเราก็ มาหั่นเห็ดเลยจ้ะทุกคนหั่นยังไงก็ได้จ้ะหั่นยังไงก็ได้ด้วยจ้า ตามที่คุณสะดวกเลยจ้ะอยากได้ชิ้นแบบไหน เร่งตัดหนังสือกันด้วยจ้ะ จ้าเห็ด สวยๆจ้ะทุกคน ขาวๆแน่นๆมากเลยอะ ขาวๆแน่นๆจ้า นี่จะสามดอกจ้ะทุกคน สามดอกได้เท่านี้จ้า
ตั้งกระทะใส่น้ำมันแล้วก็ใส่พริกกระเทียมโขลกลงไปเด้อจ้า จ้าพอพริกเราหอมแล้วเราก็ใส่เห็ดลงไปเลยเด้อจ้าทุกคน
ใส่รสดีจ้ะทุกคน
เครื่องปรุงจะมีแค่รสดีกับน้ำมันหอยเด้อจ้า บ่ต้องใส่น้ำตาลเด้อจ้า เพราะว่าเห็ดผึ้งหวานมีความหวานเฉพาะตัวอยู่แล้วจ้า
เสร็จแล้วจ้า ผัดพริกน้ำมันหอยเห็ดผึ้งหวานจ้า เสร็จแล้วเสร็จแล้วมาเด้อกินด้วยกันจ้า นี่จ้า ผัดพริกน้ำมันหอยเห็ดผึ้งหวานจ้าทุกคน มาเด้อมาเด้อกินด้วยกันจ้า อร่อยอร่อยจ้า